ในการดำเนินการเรื่องของการจัดกีฬาซีเกม เมื่อปีพ.ศ. 2538 นั้น ผมก็ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นคนประสานงานกับทางโรงเรียนต่างๆนะครับ ว่าจะเอาที่ไหนบ้างเป็นที่แข่งขันอะไรต่างๆทั้งหลาย มหาวิทยาลัยที่ไหนบ้างที่จะช่วยเหลือในการที่เป็นแข่งขันกีฬา จากการดำเนินการก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสนามกีฬา700 ปีได้ประโยชน์อะไรกับเชียงใหม่ 1ถนนหนทาง 2คือสุขภาพ จิตและสุขภาพกายของคนที่ไปใช้สนามกีฬา ก็ทำให้พ่อค้าแม่ขาย เพราะมีคนมาจากทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามต่างๆมาเที่ยวเชียงใหม่มากมาย พ่อค้าแม่ขายก็มีการค้าขายกันอย่างจำนวนมากนะครับ แล้วก็ตอนนั้นในขณะนั้นเราก็สร้างที่พักนักกีฬาโดยการสร้างหมู่บ้านนักกีฬาขึ้นมา แล้วก็วันนี้เป็นที่พักของ ข้าราชการต่างๆทั่วไป นอกจากนี้พื้นที่นี้นะครับก็ยังได้เป็นห้องพักที่อยู่ในสนามกีฬา700 ปี ก็เป็นพื้นที่ที่เมื่อมีโควิด ก็มีปัญหาว่าจะเอาที่ไหนเป็นที่พักของแพทย์และพยาบาล ที่หอพักนี้ก็เป็นที่พักของแพทย์พยาบาล ในการดูแลโควิดที่เกิดขึ้นต่างๆมา ถ้าว่าเรามีกีฬามากขึ้น ทางการท่องเที่ยวก็มากขึ้น ก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น พ่อค้าแม่ขายก็จะเจริญขึ้นนะครับ ถ้าเราจัดกีฬามากๆบ่อยๆ เหมือนกับจังหวัดอื่นๆ ที่จัดมาก เช่นโคราช ชลบุรี หรือภูเก็ต เขาสามารถจัดได้ทำไมเชียงใหม่เราเป็นเมืองใหญ่จะจัดไม่ได้ ถ้าจัดกีฬาระดับโลก ระดับทวีปบ่อยๆ ขึ้นมา คนต่างชาติก็มาเที่ยว ติดตามมาเชียร์ทีมงานต่างๆ แล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าในอนาคต เราจะมีกีฬาระดับโลกมาให้เราดูครับ